เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิต กล่อมเกลาจิตพอใจในวิถี ละฟุ้งเฟ้อใช้เพียงเลี้ยงชีวี ตามวิถีเกษตรไทยใต้ร่มเย็น
She ain't got no money, her clothes.
เริ่มต้นเลยนะครับเนื่องจากผมทำสวนสละมาแล้วก็ต้องใช้การผสมเกสรทุกวัน ต้องผสมเกสรบางวันอากาศไม่เหมาะสมเช่นว่า อากาศร้อนบางทีเราก็ผสมสละไม่ได้ก็เลย ลองศึกษาหาวิธีว่าเออทำผือดีที่ให้อะไรมาช่วยเราหาอะไร เพื่อเป็นตัวช่วยของเราก็เลยหันมา เป็น ชันโรงนะครับชันโรงเพราะสละเป็นดอกตีเล็กดอกตีเล็กถึงชันโรงถ้ามาว่าเก็บเกสรสละไปผสมข้าวตึงได้ถ้าผึ้งผึ้งมันจะตัวใหญ่ ผึ้งตัวใหญ่กว่าไม่สามารถไป อ่าเป็นตัวผสมเกสรกับเราได้นะครับผมเริ่มเลี้ยงประมาณปี หกหนึ่ง ก็ได้ศึกษาจาก ศูนย์ผึ้งปันเตมั่งแล้วก็ปลาชุมชนแล้วก็ เรียนรู้จากเกษตรธรรมชาติเดี๋ยวศึกษาดูวันในตำบลแล้วก็ ในหมู่บ้านไปเล่จากหมวงทวนไปเล่จากศูนย์ผึ้งหมวงทวนไปเล่จาก ขวนน้อย แล้วก็สรุปมาเลยหันมาทดลองเลี้ยงเองนะครับก็ของผมเป็นสายผึ้งเป็นผึ้งสายพันธุ์อิตามากับปากเต๋ที่เลี้ยงของช่องช่องสายพันธุ์
Clothes are kinda funny, her hair is kinda wild and free.
ผมก็ได้ เริ่มห้าไม้นะครับเตรียมลัง ก็ใช้ไม้ กาขนาด หน้าหนึ่งนิ้วกว้างหกนิ้ว ก็นี่แหละคือลักษณะของลัง นี่เป็นลังเทวาตัวนี้เป็นลังนี้คือเป็นลังเทใดมาตรฐานที่ทุบตัวนี้
Rose where my rosemary goes, and nobody knows like me. She talks kinda lazy and people say she's crazy.
ทางลูกข้าวมัน ลูกข้าวแล้วมันจะมาอยู่อยู่ในนี้ครับ ก็ใช้เวลาประมาณแต่ก่อนผมว่าปีนึงต้องแยกครั้งนึงแต่ว่าพอทดลบแล้ว จากว่าความสมบูรณ์บางลังปีนึงแยกได้สองครั้งถึงสามครั้งนะครับบางลัง ซึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่าติดตกลังละหนึ่งพันห้าร้อยบาท ถ้าเอาแยกมาที่นี่แล้วลังละหนึ่งพันห้าร้อยบาทถึงเต่าหนังพึ่งจากนี้ เราจะได้ช่องอย่างนะครับพอเราแยกครั้งนึง แยกครั้งนึงเราจะพาช่องชวนเอาไปไว้ในลังนู้นหนึ่งชวนเอาไว้ในลังนี้หนึ่งชวนแต่ก็ว่าเป็นช่องลังแล้วก็ใช้เวลาประมาณทั้งหนึ่งเดือน มันก็ยกลังขึ้นมาทำไมกลายเป็นช่องลังช่องลังเราขายได้ลังละหนึ่งพันห้าร้อยบาทช่องลังก็เป็นสามพันบาทนะครับซึ่งแถม ที่ได้จากนี้คือน้ำผึ้งแล้วก็การช่วยผสมเกสร
Her life's a mystery.
Oh, but love grows where my rosemary goes.
ของเกษตรเขาก็สนับสนุนมาให้เป็นเป็นการสนับสนุนลังสนับสนุนแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นสบู่น้ำผึ้งให้ปะเนี่ยครับเราก็ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน อ่าผึ้งแปลงใหญ่ ชนะโลงแล้วก็ ตอนนี้ก็เราได้จดทะเบียนเป็นกลุ่มผึ้งแปลงใหญ่ของตำบลหารเทา
There's something about her hand holding mine. It's a feeling that's fine, and I just gotta say, hey, she's really got a magical spell, and it's working so well.
อาหารของมันมันหาได้ ไม่เกิน สามสี่สิบเมตรหรือว่า ร้อยเมตรสูงสุดแต่ซึ่งมันไปได้ไม่ไกลซึ่งเราต้องเอาลังจากนี้ คือมาทีนี้มามา มาให้มันอยู่กันคือหมายถึงว่าอนุบาลไว้เพราะว่ามันอยู่แล้วว่ามันรังมันสมบูรณ์ถ้าวนถ้ามาหาอาหารได้แล้วพาตั้งข้างนอกเพื่อว่าให้มันไปกินอาหาร
ผึ้งและชันโรงเป็นแมลงผสมเกสรดอกไม้ที่สำคัญ ช่วยเพิ่มคุณภาพผลผลิตทางการเกษตร ขณะเดียวกัน ผลพลอยได้จากแมลงทั้งสองชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งหรือไข่ผึ้ง ยังอุดมไปด้วยคุณค่าโภชนาการ และนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกด้วย ตอนต่อไปจะพาทุกคนมาดูตัวอย่างของเกษตรกรจากชุมชนตำบลหารเทา ที่มีใจรักในการทำสวนเกษตรแบบผสมผสานและเกษตรอินทรีย์ โดยมีผึ้งชันโรงเข้ามาช่วยเพิ่มผลผลิตแบบพึ่งพาตามธรรมชาติ และช่วยสร้างระบบนิเวศด้วยระบบพึ่งพาอาศัย ติดตามตอนต่อไปได้ที่ช่องพชพัทลุง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆจากพชนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ